อืม สบายดีทุกคนนะตอนนี้เรากำลังเดินอยู่ในป่ากันเด้อทุกคนเด้อฝนหาตกเช้าแล้วก็เฮามา ที่จริงเฮามานอนป่าเนาะก็เลยว่าถือโอกาสตอนดึกๆแบบนี้เฮาสิมาส่องเบิ่งสัตว์ว่าสิมีสัตว์มันหยังออกหากินหลังจากที่ฝนตกแล้วบ่นะเฮาสิมาส่องเบิ่งเนาะเดี๋ยวลุ้นไปนำกันว่าเฮาสิได้เจอโตแม่นหยังเนาะโอเค อันนี้ก็เป็นเขตที่เฮาบ่เคยมาอันนี้จะเป็นครั้งแรกเลยเฮานอนอยู่ใต้พุ่นเนาะตอนนี้เขานอนหมดแล้วแต่ว่าตากล้องกับข้อยเนาะมาลองส่องเบิ่งว่ามีสัตว์อิหยังออกหากินบ่เนาะโอเคไปเจอกัน ตัวเขียดออกหากิน กบเนาะบ่แม่นเขียดบ่ รู้สึกว่าอันนี้น่าจะเป็นตูบเนาะกระท่อมเก่าของของเขาที่มานอนป่าบ่แน่ใจว่าเขามาเฮ็ดอิหยังเนาะหรือบางทีก็มาหาล่าสัตว์หรือว่าเลื่อยไม้อิหยังพวกนี้แหละทุกคน หรือว่ามาหาอยู่หากินเนาะตอนนี้เรากำลังเดินป่าเด้อทุกคนเด้อป่าลึกๆเลย แต่ว่าเราจะอยู่ตามเส้นทางซื่อๆส่องเบิ่งว่ามันสิเห็นตัวอีเห็นบ่ตัวบางบ่หั้นนะโอ้คือเนื่องจากว่ามื้อนี้เนาะพระจันทร์เต็มดวงโพดก็เลยว่าบ่ค่อยมีบ่ค่อยเห็นสัตว์ปานใดเนาะเดี๋ยวสิลองเข้าไปเบิ่งพวกสัตว์ที่หากินใต้ดินลองเบิ่งพวกฟานมีหยังบ่ฟานไก่บ่ตัวหมูป่าบ่จะได้เห็นบ่รู้ว่าเสียงมันจะเป็นจั่งใดเนาะอันนี้จะเป็นกล้องสดๆบ่มีไมค์เสริมก็เลยว่าต้องขออภัยเนาะในเสียงอาจจะบ่ค่อยได้ยินเว้าแรงก็บ่ได้ทุกคนย้านมันสิหนีหมด คือเรากำลังส่องเบิ่งอีเห็นกินมักไม้ปลาเด้อทุกคนเด้อ ยังบ่เห็นจักโต มันเป็นเหวลึกๆทุกคนเนี่ย บ่สามารถลงไปได้มันเป็นเรียกว่า เป็นน้ำตกตาดแล้วก็เป็นเหวลึกลงไป เดี๋ยวเที่ยวกล้องอันนี้ลองเบิ่งนะ อืม ปลาปลาหลายเพื่อน มีปลาหลายเพื่อนทุกคนเห็นเห็นบอกโอ้โห ปลาคอ ปลากั้งปลากั้งโคตรใหญ่ โอ้ มีปลาหลาย มันมีไหมอ่ะ บงกือบงกือ ตะกล้องมาเห็นบ่ อย่าอย่า ได้ยินเสียง เสียง ตัวเต่าตัวเต่าเต่าเห็นบ่
เต่า
เต่าน้อย นี่นี่โอ้ ตกใจหมด จะเป็นเต่าหนาประมาณสองโลตัวนี้บ่บ่ใหญ่เนาะ คือไทบ้านเขาเอิ้นว่าเต่าเหลืองหรือว่าเต่าภูเขา หรือว่าบางพื้นที่ก็เอิ้นว่าเต่าเดยเนาะตัวนี้ ตัวนี้คือเลี้ยงยากยากเลยทุกคนเด้อมันบ่ยอมกินอาหารเนาะถ้าเป็นคนเฮาเลี้ยงมันบ่ยอมกินอาหารนะเห็นบ่นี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 ่ นี่นี่นี่ มันบ่ยอมกินแบบว่าเป็นเดือนก็อยู่ได้สบายนั้นเห็นเราสังเกตจากห้องห้อยของมันแล้วก็ลงมานิดนึง สังเกตจากห้องห้อยของมันคือตัวนี้น่าจะเป็นพวกหมูป่ากัดเด้อมันพยายามสิกินมันนะนะ สิกินตัวเต่าแต่ว่ามันบ่สามารถกินได้เห็นบ่นี่เป็นเด้อห้องห้อยหมด น่าอายุจักหลายหลายสิบปีคือเหมือนกันเนาะ ขนาดน้อยนี่เห็นบ่ โอ้ เก่าแก่เก่าแก่ แต่ว่าตัวบ่ใหญ่เนาะ อย่างที่บอกไปค่อยอย่างที่ค่อยบอกไปมันจะเป็นเต่าเหลืองหรือว่าเต่าภูเขาหรือว่าเต่าเดยเอิ้นได้หลายชนิดแล้วแต่ว่าพื้นที่ใดสิเอิ้นจังใดหั้นนะตัวนี้ ค่อนข้างเลี้ยงยากเด้อเคยเลี้ยงเลยแหละเคยเลี้ยง เนาะ เลี้ยงประมาณ สามสี่ตัวนี่มันมันบ่ยอมกินอาหารนะก็เลยว่าต้องได้ปล่อยมันกลับคืน บ่ยอมกินเนาะคือมันจะออกหากินยามกลางคืนแบบนี้ทุกคนเห็นปะ <laughs> มันออกหากินกลางคืนแล้วก็กลางเว้นมันก็นอนเด้ มันจะขุดหลุมเนาะเวลาเห็ดไข่ เวลาเห็ดไข่เวลาออกไข่มันจะเฮ็ดหลุมเข้าไปแล้วก็ ไปวางไข่ใส่ นี่เห็นปะ ได้ยินเสียงคืองูเห่า มันหากิน ส่วนหลายมันจะกินเห็ดเด้อเห็ดที่ออกตามพื้นดิน ออกตามขอนไม้กว่ามันไม่ยอมกินมันได้ อืม โอ้ คือว่าอยู่หัวมีแผลบ่บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น โอ้ ยามฝนหลังฝนตกเช้ามันยอมเนาะแบบว่า มันออกหากินแบบโอ้มักเลย ของแบบว่าของมักมันเลยแหละ หลังจากที่ฝนตกเช้าแล้วมันสิออกหากินเห็นบ่เห็นห้องห้อยมันกิน มันกัดต้นไม้ ได้ยินเสียงคืองูเห่ากาดกาดอยู่มาเบิ่งเอา เต่าภูเขาเต่าภูเขา เต่าเหลืองเต่าภูเขา อุ้ยตามธรรมดาแล้วส่วนส่วนเผ่าอาข่าก็บางคนกินเนาะคือคือข้อยบ่กินเด้อตัวเต่าบ่เคยบ่เคยกินบ่กินแล้วก็บ่เคยกินเนื่องจากว่ามีความเชื่อเฮามีความเชื่อว่าตัวนี้เนาะเต่าตัวนี้มันมีค่อนข้างอายุยืนยาวนานหั้นนะแต่เฮาเฮาไปกินมันแล้วก็มันเฮ็ดให้เฮาอายุเฮาสั้นลงเขาเชื่อจังซี่เนาะอืมอองเต่าโอ้น่าจะเก่าแก่พอสมควรเบิ่งเจ้าห้องห้อยแล้วก็โอ้สุดๆพุ่นเห็นบ่เป็นได้แผลหมดอุ้ยนี่นี่เนื่องจากว่าพวกเต่าพวกนี้เนาะค่อนข้างซ่าเนาะก็เลยว่ามันเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์คือกันเด้อพี่น้องเอ้ยมีแต่เอาพยายามรักษามันอย่างที่ค่อยอธิบายไปหลายๆครั้งเนาะเรื่องกันอยู่ภูอยู่ป่านี่เฮาบ่บ่ปฏิเสธเลยว่าแบบปฏิเสธบ่ได้ว่าเฮาสิบ่กินสัตว์ป่านะแต่ว่าคือพวกนี้คือพวกลิงบ่คือพวกอันตัวลิงบ่คือพวกตัวแบบว่าสัตว์หายากนะพยายามแบบว่าหลีกเลี่ยงเนาะบ่บ่ควรกินเนาะเนาะอันนี้ก็ฝากไว้ฝากไว้นำแบบว่าคนรุ่นหลังพยายามเป็นหูเป็นตาช่วยกันเนาะแบบนี่ถ้าได้มาเห็นกลางคืนมันก็สีสันสวยงามมันก็ออกหากินบังเอิญเลยได้เจอไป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 โอเคเอาสิจับไทยหุบได้หนึ่งอ่ะมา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  <laughs> มามามาโอเคโอเคกูจะถ่ายรูปแป๊บหนึ่งคือถ้าถ้าวิดีโอถ้าถ้าตัวยังไม่สาว่าไง
อืม อันหนึ่งสอง
ไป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 หากินหากินมันออกออกหากินเด้อยามนี้นะมันหากินเฮ็ดนะเฮ็ดที่ออกพื้นดินเนื่องจากว่าช่วงนี้ก็ฝนตกเนาะก็เลยว่ามันจะออกหากินแล้วเนี่ยไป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 มันซ่าเนาะโอเคเอาสิลบบ่รบกวนมันพยายามรบกวนมันมันให้น้อยที่สุดเนาะอย่างที่บอกไปถ้าบ่จำเป็นแท้ๆก็เฮาบ่อยากแบบว่ารบกวนธรรมชาติเกินไปอะนะเป็นว่าเป็นความโชคดีแล้วที่เราได้เห็นเจ้าตัวนี้ ตอนนี้รู้สึกว่า มันจะดึกเกินไปแล้วเราต้องไปนอนพักผ่อนนิดนึง เนื่องจากว่ามื้ออื่นเช้าเราก็สิตื่นไปหาไปไปเลาะภูเลาะป่าอีกตามเคยอะนะ มื้อนี้เรามากับอัน <coughs> พวกนายพรานเขาเนาะซำนานซำนานอยู่แล้ว แต่ว่าข้อยนี่เป็นเพียงแต่ว่ามักไม่ว่าสิว่าจั่งใดอธิบายจั่งใดให้มันถูกเนาะ มักกันแบบว่าส่องสัตว์มักกันเดินป่ากลางคืนแบบนี้นะส่องใต้นี้ใต้นั้นเนาะก็มันจะได้เห็นแบบว่าสีสันสวยงามบ่ว่าสัตว์บ่ว่าพืชบ่ว่าแบบว่าแมงไม้แม่นหยังต่างๆเนาะเราจะได้เห็นเนาะก็เลยว่ามักอะนะโอเค มาเลยเราต้อง กลับไปนอนก่อนทุกคน